Three, two, one.
รถแห่นะครับ อ่ะ โอเค ในเมื่อถามรถแห่แล้วเนาะ รถแห่นะครับ เปิดราคาให้เลยนะ รถแห่เปิดราคาให้เลย ใครที่สนใจรถแห่โตเกียวมิวสิก รถคันนี้เป็นรถ 8 ล้อ คือเป็นระบบตัวใหม่ล่าสุด เปิดท้ายหมุนท้ายได้ เวทีออกจากข้างรถได้ ด้านหน้าหมุนลำโพงได้ ลำโพง เครื่องเสียงจัดเต็มจัดหนัก ราคาเริ่มต้นรับงานอยู่ที่ 50,000 ถึง 60,000 บาท แล้วแต่ไกลแต่ใกล้นะครับ ราคา 5 ถึง 60,000 ไม่รับแพงนะครับ ถ้า 60,000 มีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไปนำ แต่ถ้า 50,000 น่าสิมีน้องก้อง น้องเจนนี่ น้องสแตมนะครับ เบื้องต้น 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 แต่ถ้าใครอยากได้ใครไปเสริมไปเพิ่ม ก็ค่อยจิ้มเอาได้ ไม่มีปัญหานะครับ ถ้าใครสนใจจ้างนะครับ โทรติดต่อได้เลยครับพี่น้อง เบอร์มีอยู่ 3 เบอร์อยู่ที่หน้าเพจของโตเกียวมิวสิก แล้วก็เพจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ และหรือติดต่อทางเพจโรงงานแคบหมูก็ได้ หรือว่าเบอร์ผมนั่นแหละ 0910615769 0910615769 นะครับ สามารถโทรสอบถามได้นะครับ ก็คือถ้าเป็นเกี่ยวกับรถแห่พี่น้อง หรือว่ารับงานคอนเสิร์ตเนาะ มันจะมีอยู่สองเบอร์หลักๆ ที่ติดต่อได้เลยคือหนึ่ง เบอร์น้องโบ๊ทนะครับ เบอร์น้องโบ๊ท 097 317 1393 097 317 1393 อันนี้เบอร์น้องโบ๊ท หรือโทร 0910615769 นะครับ หรือโทรสองเบอร์เนี่ยบ่ติดแล้ว โทรหาน้องโกกีเลยบัดนี้ 061 นะครับ 0612052399 อันนี้เบอร์น้องโกกิ รีวิวโฆษณาใดๆก็ตาม หรือโทรหาน้องโกกิเลยก็ได้ ถ้าโทรสองเบอร์หลักนี้ไม่ติดนะครับ โทรได้เลยนะครับ มีอยู่สามเบอร์หลักๆเด้อนะครับ อยู่หน้าเพจผู้ใหญ่บ้านมีอยู่แล้วนะครับ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะ 0612052399 เบอร์น้องโกกิ เบอร์น้องโบ๊ท 0973171393 หรือเบอร์น้องหนุ่มเอง บุ้ยน้องหนุ่มพะนะ เบอร์หนุ่มเอง 0910615769 นะครับ รถแห่นะครับ เริ่มต้นเล่นที่ 3 ชั่วโมง สแตนดาร์ดทั่วไปครับ เล่น 3 ชั่วโมง ราคา 5 ถึง 60,000 บาท ได้ผู้ใหญ่บ้านไปพร้อม ข่อยบอกให้เลยว่าโคตรคุ้ม จิ้มได้เลย แต่ถ้าแบบว่าบอสบ่ว่าง ได้แต่เด็กน้อยไปกะอีกแบบราคาหนึ่งคือกัน ของผู้อื่นเด้อ คันศิลปินดังๆ พี่น้องเจ้า ราคาแสนอัพ หรือว่า 100,000 ถูกสุดแล้ว แต่ว่านี่หมู่ข่อยกำหนดได้ว่า ไม่เอาเยอะ แต่เอางาน เอางานเยอะๆ ไม่เอาราคาสูง คุ้มค่ามาก ผมบอกเลยว่า ผมประกาศเลยพี่น้องครับ ราคาอยู่ที่ 50,000 ถึง 60,000 บาท เล่น 3 ชั่วโมง ทีมงานรถแห่โตเกียวมิวสิกนะครับ บายไอ้หนุ่มรถแห่ คันสีเขียวบักงาม แต่ว่าตอนนี้รอโลโก้ติดให้เสร็จก่อน โลโก้ยังไม่เสร็จตอนนี้ ถ้าใครจะจัดซื้อจัดจ้างนะครับบ่จัดซื้อบ่ผิด ถ้าใครจะไปหาว่าจ้างนะครับ รีบๆเด้อ รีบๆเลยนะครับ ผมประกาศแล้วนะตอนนี้ ลมหายใจแห่งความคิดถึงใกล้แล้ว ป๋าผัวสิจ้างมางานแน่ โอ้ยเนาะ มาบอกอันนี้ใช่นอไปเนาะ โอ้ย อย่าป๋ากันพี่น้อง อย่าป๋ากัน โอ้ย ถูกมาก จริงๆ ผมน่ะว่าจะรับ 80,000 หรือ 70,000 แหละ แต่ว่าผมบอกว่า บอกกับบอสว่า บอสครับ ถ้าเราจะเอาราคาสูงมากเนี่ย ผมก็สงสารคนจ้างเนาะ เอาราคาที่เพิ่นจ้างง่ายๆ ดีกว่า ให้เห็นโตเฮาง่ายๆ ดีกว่าบ่ แต่ว่างานสมมุติว่ารับส่ำนี้เนาะ สมมุติว่างานเกือบเต็มเดือนจังซี้ สิจั่งใดประเทศนี้ <laughs> อยากให้มีงานเยอะๆ ถูกนะครับ ก็อยากให้ลูกๆ น้องๆ ทุกคนมีงาน ก็คือสามารถแยกย้ายไปกันไปขึ้นเวทีได้จังซี้นะ ตัดราคากันหรือเปล่า บ่ได้ตัดไผครับ คือรถแห่เนี่ย ถ้าไม่มีศิลปินเขาจะรับอยู่ประมาณ 30,000 หรือ 35,000 แพงสุดคือ 40,000 นะ แต่ว่าถ้าสิคิดว่าหมู่ผมตัดราคา อย่าไปคิดอย่างนั้น ไม่ถูก ราคาแต่ละคนไม่ได้เท่ากันนะ รถแห่ใหม่พัชรีก็ราคาหนึ่ง รถแห่ลำไยก็ราคาหนึ่ง รถแห่สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ราคาหนึ่ง หมู่เจ้าถ้าสิคิดว่าตัดกัน ไปคิดดูดีๆ ไม่ได้ตัด ราคามันขึ้นอยู่กับความพอใจ แล้วแต่ระยะทาง แล้วแต่ความพอใจที่เจ้าภาพที่เขาจะจ้าง จะไปคิดว่าตัดกันราคากันแหม ไม่ได้ ถ้าคิดจังซั่น อ้าว งั้นก็ทุกรถทุกคันก็มาคุยกันสิ ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นมันพูดอย่างนั้นไม่ได้ มันขึ้นอยู่กับว่า หนึ่ง รถคันนั้นน่ะ มีอะไรเป็นจุดเด่น สอง รถคันนั้นทำมาแพงแค่ไหน สาม ระยะเวลา ระยะการเดินทาง มันพ่วงอยู่กับหลายปัจจัย เพราะฉะนั้นเขาจะไปหาว่า รับงานตัดราคากันบ่นี่ อะไรอย่างนี้ ผมมองว่าถ้าคิดกันอย่างนี้มันไม่แฟร์ครับคุณพี่ เขาคิดจังซี่บ่แฟร์เด้ บ่แฟร์สำหรับคนรับงาน มันเหมือนการปรักปรำกัน ถูกไหม เรื่องหมู่นี้นะครับ เสื้อผ้าทำไมไม่ราคาเดียวกัน ถูกไหม ทำไมราคาแล้วแต่ถูกแต่แพง เหมือนกันนะครับ เครื่องดื่มเหมือนกัน แต่ราคาก็ไม่ได้ถูก ไม่เท่ากันนี่ ราคาก็แล้วแต่ใครจะขาย อันนี้ก็เหมือนกัน แล้วแต่เราจะขาย เนาะอันนี้นุ่มว่าเป็นกลางๆเลยเนี่ยเราไม่ได้โจมตีใครนะพูดถึงว่า นะครับเนี่ยผมถึงบอกไงว่า นี่เพิ่นถามว่ายูริไปรถแห่ไหม แล้วแต่เจ้าภาพ จิ้มได้เลย ในราคาสมมุติว่าราคา 60,000 ใน 60,000 เนี่ย สมมติบางคนว่าบ่เอาผู้ใหญ่บ้านก็ได้เอาต้นน้องๆมาแต่ว่าขอเบอร์นี้นะเบอร์นี้นะเบอร์นี้นะ1 2 3 4 5เอาจิ้มมา แล้วแต่ผู้มัก บ่แพงปานใดเพิ่นก็แม่นครับ นะครับพี่เก๋ไก๋ นะครับ พี่เก๋ไก๋แต่ไม่สไลเดอร์พี่เก๋ไก๋คนสวย เอิ้นย่ายบ่ได้แล้วสิเครียด เอิ้นยายเก๋แล้วด่าเขาได้นี่ <laughs> ต้องเอิ้นพี่เก๋ <laughs> พอใจแม่นครับ ข่อยเว้าตรงๆเว้าสาสารพร้อมเด้ ข่อยเว้าตรงๆยังเสียโลดสิไปกำหนด ให้ทุกราคาคือกันเบิดสมมุติว่าคันนั้นเขาลงทุนไป5 ล้านอีกคันหนึ่งลงทุน2 ล้านจังเสียเขารับงานซ้ำคัน2 ล้านสมมุติว่า เขามีต้นทุนซ้ำนี่เสียเขารับต้นทุนซ้ำนี่เขาก็บ่รับแล้วเนาะ ง่ายๆ ข่อยเป็นเจ้าภาพสมมติว่าข่อยรักยูริ100,000ข่อยก็จ้างนั่นเห็นบ่ล่ะ จัดเต็มเครื่องเสียงโตเกียวมิวสิก นะครับ มักไผมักมันจ้าถูกครับ นะ มาเมืองเลยแพงบ่พี่หนุ่มถ้าเมืองเลยนะครับมันขึ้นอยู่กับอะไรเอาง่ายๆ FC จ๋าถ้าระยะทางเลย2 กิโล200 กิโลเมตรขึ้นไปนะครับจะมีค่าบวกเพิ่มน้ำมันประมาณ 5,000 ถึง 10,000 นะครับ เนาะ คือถ้าไกลมากๆหมายถึงว่าถ้าเลยระยะจากขอนแก่นวงเลยครับวงเลยว่าจุดประสงค์หลักคืออยู่ที่ขอนแก่นถ้าเลยขอนแก่นออกไปเลย200 กิโลออกไปนะครับจะมีค่าน้ำมันเพิ่ม 5,000 ถึง 10,000 บาท นะครับอยู่ประมาณนี้แหละนะครับอยู่ประมาณนี้ นะครับ ราคาอยู่ประมาณนี้ บอกเขาได้ว่าบ่แพงในที่คิดดอกพี่น้อง เราไปราคามิตรภาพ เราไปราคามิตรภาพแต่เวลาระยะการเล่นก็คือ3 ชั่วโมงอย่างอยู่แล้ว3 ชั่วโมงอย่างอยู่แล้วนะครับพี่น้องก็เล่น3 ชั่วโมงเท่ากับรถพี่ๆน้องๆที่เขาเล่นกันนั่นแหละ เนาะ ก็ประมาณนั้น ดีแต่ว่ารถคันนี้มันเป็นระบบใหม่ล่าสุด ใจดีข่อยบ่อยากโซ่ดอกข่อยย่านผู้ใหญ่บ้านแล้วจมให้ข่อยพี่หนุ่มเจ้าไปโชว์ให้เพิ่นเบิ่งให้หยังไว้แท้ข่อยบ่ทันอยากเปิดโต <laughs> นะ แต่ข่อยเบิ่งเพิ่นๆก็ได้อะ ฟ้าวเบิ่งเอาเด้อแวบ เห็นท่านบ่แวบ <laughs> เห็นท่านอยู่บ่ ค่อยบอกเลยว่าคันใหญ่มาก ค่อยบอกให้อย่างนึงว่าคันใหญ่หลาย วืบ อันนั้นมันโพสต์ บอสโพสต์แล้ว บอสโพสต์อ่ะมันบ่ได้เต็มคัน เออ นะครับ บอสโพสต์ไม่ได้เต็มคัน